โอ้บอกได้เลยว่าหนังสือเล่มนี้เศร้ามาก ดีนะที่ฉันมีขนม อุ๊ปส์หมดแล้ว เหลืออะไรบ้างนะ เดี๋ยวนะ ซื้อแอปเปิลเหรอ ไม่อยากเลยอ่ะ โอ้แอนนี่จะมาแล้ว ฉันฝากแอนนี่ซื้อได้นี่ กินขนมต่อได้ ต้องใช้มัชเมลโล่ซับน้ำตาสักหน่อย เพราะหนังสือเนี่ยทำให้ฉันเสียน้ำตาแน่ๆ โอ้จริงด้วย เศร้าจริงๆ ฉันซื้อแอปเปิลมาแล้วแหละ เธอเป็นเพื่อนที่ดีจัง แน่นอน แอนนี่ อะไรเนี่ย แอนนี่ ฉันซื้อรุ่นที่ดีที่สุดมาเลยนะ ฉันไม่ได้หมายถึงยี่ห้อแอปเปิล เราต้องการแบบไหนอะ มีอีกเหรอเนี่ย ฉันหมายถึงแอปเปิลจริงๆ ก็เนี่ยแอปเปิลของแท้เลยนะ เห็นไหม อ๋อไม่อยากจะเชื่อเลย ไงสาวๆ กลับมาพร้อมแอปเปิลแล้วจ้า โอ้แอปเปิลแบบนี้นี่เอง สุขสันต์วันเกิดให้ตัวเอง เปิดกล่องไหนก่อนดีอะ งั้นดูกล่องนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ใช่สไตล์ฉันเลย อันต่อไป สงสัยจังในนี้มีอะไร โอ้ยนี่มันรุ่นของเดือนที่แล้วนี่ บางทีกล่องเล็กอาจจะดีกว่านะ แกะโบออก อู้กุญแจรถ นี่แหละสไตล์ฉัน เดี๋ยวค่อยเปิดที่เหลือก็แล้วกัน โอ้ยต้องขนไปทั้งหมดนี่เลย ทำไมชีวิตมันยากแบบนี้ วันนี้วันเกิดฉันล่ะ พระเจ้า นี่ให้ฉันเหรอ มันคืออะไรกันน่ะ สบู่ก้อน โอ้กลิ่นหอมจัง มีอีกกล่องเหรอ <gasps> ปากกาอันใหม่ที่ฉันต้องการ รู้ได้ยังไงอะ เยี่ยมไปเลย Happy Meal เหรอ ของโปรดฉัน โอ้ยตุ๊กตาน่ารักจัง ฉันชอบเฟรนช์ฟราย เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดเลย นึกว่าคาบเรียนจะไม่เลิกซะแล้ว อยากเดินด้วยกันไหม ข้อสอบมันยากจริงๆ ฉันว่าฉันต้องตกแบบไม่ทันตั้งตัวแน่ อย่างน้อยก็เป็นวันศุกร์นะ ถ้ารู้แล้วว่าวันเสาร์จะทำอะไรก็ส่งข้อความมาแล้วกัน หรือจะมาเจอกันดูหนังกันก็ได้นะ ฟังดูดีนี่ บายแล้วนะ ว้าว ลาน่ามีรถด้วย ทั้งขาวทั้งสะอาด รถของสตีเว่นล่ะ หรือ สกูตเตอร์ ขอให้พาไปได้ก็พอเนอะ ในที่สุดก็ถึงเวลาข้าวเที่ยงแล้ว แม่ทำอะไรมาให้นะ หิวจังเลย โอ้แม่น่ารักที่สุดเลย กลิ่นหอมจัง และแม่ก็มักจะใส่ไก่งวงที่ฉันชอบมาให้ คนจนเขากินแบบนี้กันทุกคนเลยเหรอ อาหารเที่ยงมาแล้วครับคุณหนู เยี่ยมเลย น่ากินจัง เหมาะกับเจ้าหญิงเลยล่ะครับ คุณจะได้กลิ่นของโรสแมรี่ ทำมาสดๆเลยเหรอคะ ผมถึงขนาดฆ่าปลาเองเลยล่ะ แล้วก็ย่างกระทะให้ได้ที่ นั่นข้าวเที่ยงเธอเหรอ เป็นเกียรติที่ได้ทำอาหารให้คุณครับ น่ากินจัง เอาจริงเหรอเนี่ย ก็ฉันเป็นคนมีคลาสนี่
สุขสันต์วันเกิดจากเจ้าลิงน้อย น่ารักสุดๆไปเลยค่ะแม่ เย้ตื่นเต้นจังเลย และในเมื่อหนูโตขนาดนี้แล้วแม่ก็เลยซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่วิบวับให้ หนูอยากได้อยู่พอดีเลย แล้วก็ยังมีอีกอย่าง แล็ปท็อปสีเข้ากัน ไม่อยากเชื่อเลยค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยว ยังเหลืออีกอย่าง ไม่จริงนะ หนูว่าหนูจะเป็นลมแล้วแม่เป็นแม่ที่ดีที่สุดในโลกเลย สุขสันต์วันเกิดนะเดวิด
โอ้ขอบคุณฮะแม่
นั่งสิ แม่ซื้อเค้กน้ำตาลรสโปรดของลูกมาแน่
ขอบคุณครับ
และในเมื่อมันเป็นวันพิเศษของลูก แม่เลยมีอะไรบางอย่างจะให้ มาร์กหน้าเค้กฟรีๆไงล่ะ <laughs> เออลูกดูดีสุดๆไปเลยล่ะ แล้วก็มีของพิเศษอีกอย่างหนึ่งด้วย
ผมชักกลัวแล้วแฮะ บัตรรถไฟใต้ดิน ดีเลยขอบคุณครับแม่
ลูกอยากได้อะไรแม่จะหาให้ glitter ใหม่นี่สวยจัง ฮัจู อย่าขยับนะเอลลี่ โอเคไหมจ๊ะแค่จามเองค่ะ ห่มนี่ก่อนจะได้ไม่เป็นไข้ หนูไม่ได้เป็นไข้นะแม่ ไม่เป็นไร แม่มียาที่กินแล้วหายด้วย ลูกต้องพ่นยาแก้ไซนัสสักหน่อยนะ เหอ โล่งเลย ส่วนนี้สำหรับจมูกตัน เทอร์โมมิเตอร์แบบพิเศษ อันนั้นคือแบบที่ต้องใส่ปากใช่ไหม
โอ้จักจี้จมูกจัง ฮะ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 จิ้ว โทษฮะ
ลูกเนี่ยนะเดวิด น่าจะเอาหวัดเข้ามาในบ้านซะเลยนะ ฉันคือราชินีไม่ฉันต่างหากคือราชินี
ได้เวลาเข้านอนแล้วจ้ะที่รัก
ก็ได้ค่ะ แม่ อ่านเรื่องนี้ให้หนูฟังสักนิดหน่อยสิคะ
ก็ได้จ้ะ
ช่วงเวลาเข้านอนนี่เยี่ยมสุดๆไปเลยใช่ไหม
ฉันลืมปิดเตาแก๊สหรือเปล่านะ คืนนี้ฉันคงไม่ต้องเล่าอะไรแล้วล่ะ ฝันดีนะจ๊ะที่รักของแม่ โคลอี้ไปนอนได้แล้ว
ค่ะรู้แล้วนะ เอาเหอะนี่ฉันตามหมอนี่ด้วยเหรอเนี่ย พิซซ่ารสชีโตส
โคลอี้ตื่นได้แล้วลูกรัก
เช้าแล้วเหรอเนี่ย อ้าย
แม่จะกลับมาในอีก1 ชั่วโมงนะที่รัก ทำตัวดีๆกับเพื่อนใหม่ล่ะ bye bye นี่ฉันเล่นเลโก้ของเธอได้ไหม
เอาสิ
ไม่ต้องห่วงฉันก็เอาของเล่นของฉันมาเหมือนกันเห็นไหม ฉันว่าเราเล่นกันได้นะ โคลอี้เคยเล่นรถไหม ฉันมีคันเจ๋งๆเลยล่ะ
นั่นใช่รถขนของไหม ฉันไม่เคยเห็นใกล้ๆขนาดนี้มาก่อนเลย สนุกจัง
ฉันว่าเธอน่าจะชอบนะ
งั้นเธอก็เป็นเพื่อนรักคนใหม่ของฉันแล้วโอเคไหม
โอเค
เย้แบบมิตรภาพ
หวังว่าหล่อนจะชอบนะใกล้จะออกมาแล้วยังนะ
นั่นอะไรนะ
เอามาให้เธอน่ะโคลอี้
ก็สวยอยู่นะ ขอบคุณ
โอ้ ก็แค่เพื่อนงั้นเหรอ ก็นะน่ากระอักกระอ่วนสุดๆ